สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาแนะนำในส่วนของเกม MMORPG นะฮะเป็นของ Wemix อีกแล้วนะฮะ ก็เกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็ เป็นเหรียญคอนโคนะครับเผื่อใครเห็นมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เกมนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้ตามสักเท่าไหร่นะแต่ว่าใกล้เปิดเต็มทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรม AirDrop ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะ อ่ะก็คนเข้าร่วมกิจกรรมนี่โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะก็ดูจากแต้ม Entire ตรงนี้นะฮะ เยอะมากนะครับนะคนก็น่าจะค่อนข้างสนใจกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะมีคนรอเยอะนะครับ ก็ จะได้เหมือนกันที่ผมไม่ได้ลงโค้ดเบต้านะก็ กดเล่นไปนะครับ ก็มีคนได้เล่นพันกว่าคนนะครับ มีคนไทยเล่นเยอะนะฮะ แต่คนที่ได้เล่นนะ ก็ ผมจะไล่ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านะฮะ ลงไว้แล้วนะครับ กด continue นะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อใส่อีเมลนะครับ พอเราใส่เสร็จก็ให้เราล็อกอินนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ Google นะฮะ พอล็อกอินเสร็จมันก็จะติ๊กถูกให้เรานะครับ แล้วเราก็ไล่ทำแบบนี้ทุกอันนะฮะ ก็จะมีเป็นเข้า Discord นะฮะ กด follow Twitter นะครับ ดู Facebook นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสักทีแล้วกันนะครับ อ่ะเราก็เข้าไปดู Facebook นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด continue นะฮะ มันก็จะติ๊กถูกให้เราก็จะได้แต้มนะครับ แต้มก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเอาแต้มไปชิงโชคแลก AirDrop อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนั้น นะฮะ ยิ่งได้แต้มเยอะก็โอกาสได้ AirDrop ก็ยิ่งเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่เลขกระเป๋าของ Wemix นะฮะ เลขกระเป๋าของ Wemix เนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เป็น Pay Wallet นะ เป็น Pay Wallet นะฮะ ให้เราไปเอาตรงรูปคนนะครับนะ กดตรงรูปคนนะฮะ เราก็ copy address นะครับ เสร็จแล้วก็กด continue นะฮะ แค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ แจ้ง AirDrop ของตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนรอเกมเปิดทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่ามันต้องเอิร์นอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ตามนะครับ แต่ว่ามาทำ AirDrop เอาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ